คุณแม่ครับ นี่บิ๋มแฟนผมครับ
สวัสดี
สวัสดีจ้ะ หนูนี่น่ารักจังเลยนะ ว่าแต่ รู้จักกันมานานหรือยังอะแล้วไปเจอกันที่ไหนแล้วลูก
ก็เจอที่เที่ยวกลางคืนแหละค่ะ หนูเป็นคนให้เบอร์พี่ชวินเอง ตั้งแต่คืนนั้นเราก็ลองคบกันดู ตอนนี้ก็จะ1 เดือนแล้วล่ะค่ะ พี่ชวินบอกว่าจะพามาหาแม่ หนูจะรวยกว่านี้ซะอีก
อะไรนะลูก
หนูนึกว่าพี่ชวินจะรวยกว่านี้ซะอีก ไหนอะคะห้องพัก บิ่มเหนื่อยแล้ว อยากจะไปพัก
ชวินพาแฟนแกไปพักไปอาบน้ำอาบท่าซะเดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวไว้ให้
ครับแม่ บิ๋มด้านนี้
ใครเหรอคะแม่
ก็แฟนชวินพี่ชายแกไงล่ะคนที่เล่าให้ฟังอะ
แล้วนิสัยโอเคไหมคะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อะไรเนี่ยพี่ชวิน บ้านแม่พี่ไม่มีแอร์เหรอ
บ้านสวนก็อย่างนี้แหละบิ๋ม เปิดพัดลมเอา
โอ๊ย แล้วจะให้บิ่มนอนยังไง ร้อน ไม่น่าคบผู้ชายแบบพี่เลย ไปคบกับผู้ชายที่บ้านมีแอร์ดีกว่าอีก
ทำไมบิ๋มพูดแบบนั้นน่ะ
ก็บิ่มพูดความจริงอะจะให้บิ่มนอนยังไงเนี่ย ร้อนก็ร้อน แถวนี้มีโรงแรมไหมเนี่ย ออกไปเปิดโรงแรมนอนได้ไหม
บิ๋มไม่ได้หรอกเรามาหาแม่นะ อยู่กับแม่สัก2-3 วันก่อน
โอ๊ย2-3 วัน บิ่มไม่ทนหรอก
พี่ชวิน แม่ทำกับข้าวไว้ให้อ่ะยังไงพี่ชวินกับพี่บิ่มอาบน้ำเสร็จแล้วลงกินข้าวนะ
เออแนน นี่บิ๋มแฟนพี่บิ๋มนี่แนนน้องสาวพี่เอง
สวัสดีค่ะพี่บิ่ม
กองไว้ตรงนั้นแหละ
เป็นยังไงบ้างคะพี่บิ่มอาหารอร่อยไหมคะแม่อะเขาตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะคะต้อนรับพี่บิ่มกับพี่ชวินนะคะ
ก็โอเคเดี๋ยวดีกว่าไม่มีอะไรกิน
บิ๋ม เบาๆหน่อยสิ
โอ๊ย น่ารำคาญ
ไม่เป็นไรลูกทำตัวตามสบาย ว่าแต่อยู่กันที่นู่นนะ ชวินกับหนู ทำอาหารกินกันเองบ้างไหม
โนค่ะแม่ จะทำทำไมให้เสียเวลาคะ ซื้อกินง่ายกว่าอีก สู้เวลาไปทำเล็บทำผมดีกว่า อิ่มแล้วว่ะ ฝากล้างจานด้วยนะคะ จะไปคุยโทรศัพท์กับเพื่อน
ว่าไงยายบีม
ลิต้า ฉันมาบ้านชวิน ผู้ชายที่ฉันเจอที่ผับแล้วนะ โคตรจะผิดหวังเลย
ทำไมวะแก
เนี่ย ฉันนะ หวังว่าถ้าฉันมาเนี่ย ฉันจะเจอบ้านหลังใหญ่ๆ รวยๆ แบบพวกแบบมีสระว่ายน้ำ มีคนรับใช้อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ ไม่มีอะไรเลย
ยังไงไหนเล่าสิเป็นยังไง
แก ก็ในบ้านอะไม่มีอะไรเลย มีแต่แม่แก่ๆ น้องสาวเฉยๆ กับข้าวก็ต้องทำกินเอง จานก็ต้องล้างเอง แบบเนี้ยฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
อุ้ยจริงเหรอวะเฮ้ยแล้วแบบนี้แล้วแกจะทำยังไงอ่ะเอายังไงดีอ่ะ
นี่แก แกออกมารับฉันเลยได้ไหม ฉันไม่อยากอยู่แล้วอะ
ก็ดีนะแกฟังดูแล้วแกก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปทนอยู่กับผู้ชายที่ไม่มีอะไรผู้หญิงเลิศๆอย่างเราอ่ะไปทนอยู่แบบนั้นไม่ได้หรอก เอางี้ดีกว่าฉันรู้จักคุณหญิงท่านหนึ่งคนเนี้ยเขาเป็นมหาเศรษฐีเลยนะเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้แกรู้จัก
จริงเหรอแก มหาเศรษฐีเลยเหรอ
ใช่ คนเนี้ยเขารวยมากเลยแหละแกแล้วที่สำคัญนะฉันรู้มาว่าเขาอะมีลูกชายคนหนึ่งยังไม่ได้แต่งงานด้วย
จริงเหรอ ดีแก งั้นฉันจะเปลี่ยนเป้าหมาย ฉันจะเลิกกับพี่ชวิน และฉันก็จะไปคว้าเอาผู้ชายรวยๆที่เป็นลูกของมหาเศรษฐีที่แกแนะนำให้อะแก
ได้เลยจัดไปจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบิมบิมบิมเดี๋ยว นี่มันอะไรกันอะบิม บิมบอกจะเลิกกับพี่แล้วจะไปเลย จะไปไหนอะ
ใช่ บิมจะเลิกกับพี่ชวิน บ้านพี่ แม่พี่ น้องพี่ ไม่มีอะไรดีพอสำหรับบิมสักอย่าง บิมจะหาแฟนใหม่
จะหาแฟนใหม่
นี่คุณคะขอโทษนะคะอย่ามาดึงอนาคตเพื่อนฉันเนี่ยให้มันแย่แล้วก็ดูไม่มีอนาคตไปกับคุณเลยนะคะ เอาตรงๆนะคะ ฉันเองเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นคนแนะนำผู้ชายคนใหม่ให้บิ่มเอง
ผู้ชายคนใหม่เหรอ ใครกันนะบิม
เอาจริงๆเราสองคนก็ยังไม่เคยเจอหน้าผู้ชายคนนี้หรอกค่ะรู้แต่เพียงว่าเขาเป็นลูกชายมหาเศรษฐีทำธุรกิจโรงแรมติดทะเลที่ชื่อโรงแรมดูอินดี้นะคะรู้จักไหมคะ
โรงแรมดูอินดี้เหรอ
นั่นแน่โรงแรมดังรู้จักละสิ <laughs> ใช่ค่ะโรงแรมดูอินดี้แล้วมหาเศรษฐีคนนี้นะคะเขาก็ชื่อคุณหญิงพรหมพรหม
นี่เธอกำลังพูดถึงฉันอยู่เหรอ
เอ้า คุณหญิงพรหมพรหม ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะคะ
ใช่ ฉันคุณหญิงพรหมพรหมที่ฉันอยู่ที่นี่ ก็เพราะฉันเป็นแม่ของชวินค่ะ
ฮะ แม่
งบ12 ล้านที่ฉันเซ็นชุดเนี้ย ฉันให้เป็นสวัสดิการของพนักงานทุกคน พวกเธอไปแจกกันนะ ถือซะว่า ฉันให้เป็นโบนัสของขวัญปีใหม่ปีนี้ก็แล้วกัน
ขอบคุณในความเมตตาของคุณหญิงพรหมมากครับ พนักงานทุกคนเนี่ยคงจะดีใจมากเลยครับ
น่าอิจฉาพนักงานโรงแรมของคุณหญิงพรหมพรหมจังเลยนะคะได้งบตั้ง12 ล้านไปแบ่งกันเป็นของขวัญปีใหม่คุณหญิงพรหมพรหมเนี่ยทั้งเก่งทั้งใจดีจังเลยนะคะ
ฉันไม่ใช่แค่เก่งแล้วก็ใจดีนะ แต่ฉันนะ ยังมีลูกชายหล่ออีกด้วย
ลูกชายเหรอคะ
ใช่ ลูกชายฉันนะยังเป็นโสดอยู่เลย นี่เธอถ้ามีเพื่อนสนิทแล้วนิสัยดีๆนะ แนะนำให้ลูกชายฉันมั่งสิ ฉันอยากอุ้มหลาน
แหมคุณหญิง
แหมฉันแค่หยอกเธอเล่น เธอจะมาคุยธุรกิจเรื่องผลไม้ที่จะมาเสนอให้รีสอร์ทฉันใช่ไหมล่ะ มาตามฉันมา เดี๋ยวไปคุยกันในห้องประชุม
ค่ะ รวยขนาดเนี้ยใครได้เป็นสะใภ้สบายไปทั้งชาติ
ลิต้า เธออย่าบอกนะว่าแม่ของชวินคนนี้ คือคุณหญิงพรหมพรหม ที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทติดทะเลพันล้านอะ
ก็ใช่นะสิแก คนนี้แหละที่ฉันเล่าให้แกฟังน่ะ
งั้นก็หมายความว่า
นี่แกจับให้แน่นๆเลยนะมหาเศรษฐีเลยนะแกคนนี้
แม่พี่ชวิน มีแม่รวยขนาดนี้ไม่บอกกันเลยนะคะ คุณแม่คะ บิ่มรู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่จะได้เป็นสะใภ้บ้านหลังนี้ค่ะ
ใครจะรับเธอเป็นลูกสะใภ้ไม่ทราบ
แหม คุณแม่นี่ก็ช่างล้อเล่นจังเลยนะคะ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นกับเธอ ชวิน แม่ไม่เอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นสะใภ้นะ คนอะไร ไม่มีความเป็นกุลสตรีเอาซะเลย ไม่มีมารยาท ไม่มีความอดทน ไม่เคารพผู้ใหญ่ นิสัยไม่ดี ขี้เกียจ กินข้าวก็ไม่ล้างจาน
คุณแม่คะหนูแค่ กินข้าวแล้วไม่ล้างจานเองหนูมีความผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ หนูก็ไม่คิดว่าคุณแม่จะรวยขนาดนี้ค่ะ เห็นว่า มาอยู่บ้านสวนไม่มีแอร์แบบนี้
ที่จริงอ่ะฉันมีคฤหาสน์หลังใหญ่แต่ที่ฉันมาอยู่บ้านสวนเนี่ย ก็เพราะฉันอยากจะลองใจเธอ ว่าเธอน่ะ จะรักลูกชายฉันจริงไหม และตอนเนี้ยฉันก็รู้แล้ว ว่าเธอน่ะไม่เคยจริงใจกับลูกชายฉันเลยไม่เคยรักลูกชายฉันเลยสักนิด
แต่
ชวิน ผู้หญิงคนนี้แม่ไม่รับเป็นลูกสะใภ้นะ ตั้งแต่แกคบผู้หญิงมา ผู้หญิงคนนี้ แย่สุด แม่ไม่ให้ผ่าน
คุณหญิงแม่คะ เดี๋ยวค่ะ คุณหญิงแม่ พี่ชวินคะ พี่ชวินช่วยไปคุยกับคุณหญิงแม่ ให้รับบิ่มเป็นลูกสะใภ้ได้ไหมคะ ไม่งั้นบิ่มไม่ยอมนะคะ
ไม่ยอมก็เรื่องของน้องบิ่มสิครับ เราสองคนเลิกกันแล้ว ขอตัวนะครับ
พลาดเลยอะแก
ทำไงล่ะทีนี้
นี่แหละนะคะเพื่อนๆ คนที่ไม่มีคุณสมบัติของการเป็นลูกสะใภ้ที่ดีค่ะ ไปอยู่บ้านไหนก็ไม่มีผู้ชายคนไหนต้องการทั้งนั้นละค่ะ ดูอย่างพี่บิ่มคนนั้นสิคะ เขาน่าสงสารมากเลยนะคะ ที่เขาไม่รู้ตัวเองอะค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องไปเขียนต่อว่าเขาหรอกนะคะ เปลี่ยนจากเขียนต่อว่าเป็นให้คำแนะนำเขาดีกว่าค่ะ ว่าการเป็นลูกสะใภ้ที่ดีต้องเป็นคนแบบไหน เช่น ต้องเป็นคนใจเย็นหรือเปล่านะ ต้องเป็นคนหุงข้าวเป็นหรือเปล่านะ หรือต้องเป็นคนเลี้ยงลูกได้หรือเปล่า เป็นต้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เริ่มเขียนกันได้เลยค่ะ เริ่มค่ะ